ชุมทุกท่านครับ ก็ผมนึกว่า จะจบยากที่ไหนจบง่ายนะครับ
อย่างนี้แหละค่ะ อย่างนี้แหละท่าน
มหัศจรรย์มาก ตอนแรกผมนึกว่าจะตีกันแล้ว
มาอย่างนี้แหละ เป็นเป็นเป็นทำอย่างนี้แหละค่ะ
ก็
อย่างนี้ทุกท่าน
ก็ยังไม่ได้ตีนะครับ
ค่ะไม่ตีหรอก
ตัวนี้นะครับคือศักยภาพของบ้านคอนสวรรค์
หมู่ห้าหมู่สิบอย่างนี้แหละท่านอย่างนี้แหละ
ที่ผมเห็นผมเองก็เพิ่งเข้ามาร่วมประชุมครั้งแรก ตอนแรกผมตกใจมากเลย ผมตั้งการ์ดไว้ตลอดเวลาเลย ก็ ขอบคุณมากครับที่เห็นพวกเรามีความเข้มแข็ง นะครับ นี่แสดงว่าเรามีสมรรถนะดีนะครับ เงินเน้นว่าตอนแรกมีปัญหาว่าจะหาเงินไม่ได้แป๊บเดียวเนี่ยหาได้เกือบสองหมื่น
นั่นจริงๆเลย
ถ้าประชุมต่ออีกสองชั่วโมงผมว่าสี่หมื่นแน่นอน
สี่หมื่นแน่น
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับว่า คือผมเองก็เห็นแล้วก็อยากมาทำงานร่วมกับท่านนะครับ เห็นอย่างนี้อยากเห็นบ้านอื่นเหมือนบ้านเรานะครับ ความสมัครสมานสามัคคีสูงมากนะครับ ทุกกลุ่มทุกฝ่ายให้ความร่วมมือดีนะครับ ผมก็อยากเอาตัวอย่างเนี้ย ถ้าเรา เมื่อไป บริหารงานในตำบลนะครับ ไม่ว่าเป็นสมาชิกเป็นนายกนะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับสมาชิก
การเนี่ยแต่ละไอ้นี่ประกาศ
กำนันแย่บ้านและกลุ่มทำงานร่วมกัน
ประกาศไม่รู้รถ
เพื่อเพิ่มสมาน
กระดาษกระดาษ
สามัคคีนี้นะครับ และถามว่า เลือกครั้งนี้เมื่อไหร่ จะเข้าปฏิบัติหน้าที่นะครับ
สองพัน
ในเมื่อกกตแจ้งหนังสือมาแล้ว ทาง ปลัดอบตก็จะทำหนังสือ เสนอนายอำเภอ ให้มาเปิดประชุมสภาสมัยแรก
สองเก้าพันสาม
ประชุมสภาสมัยแรกคือสมาชิกทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน เขาประชุมกันเพื่อเลือกประธานสภา
เขียนใหม่เนาะเขียนใหม่ก็ได้รายจ่าย
เลือกประธานสภาเสร็จ ทีมนายก ก็ไปแถลงนโยบายต่อสภา เมื่อแถลงนโยบายเสร็จก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ ตอนนั้นแหละนะครับ เราจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ และการทำงานแล้ว ไม่ใช่ว่าผู้บริหารจะทำได้ตามใจตัวเองนะครับ ผู้บริหารจะทำงานได้ต้องมีการเสนอโครงการต่างๆให้สภาอนุมัติ ถ้าสภาไม่อนุมัติก็ทำไม่ได้
ค่ะ
เหมือนบางทีว่า เอ๊ะ นายกทำไมไม่ทำโครงการนั้นโครงการนี้ อันนี้เมื่อสภาไม่อนุมัติไปทำได้ไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำงานต้องทำความเข้าใจร่วมกัน มีการชี้แจง เพราะฉะนั้นมีปัญหาเร่งด่วนที่พวกเราจะทำอีกเยอะแยะนะครับ
แต่ตัวนี้ก็หมื่นสองพัน หนึ่งร้อย
คิดไว้เยอะแยะเลยที่เร่งด่วนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแล้วก็อันนี้อีกห้าพัน อันนี้อีกห้าพัน
ก็ต้องทำงานให้เต็มความสามารถ ทำงานให้เต็มที่ ทำงานให้ได้รับความพึงพอใจ
พันหนึ่งร้อยบาท
ของพี่น้องประชาชนนะครับ
ป้าว่า
และจะ
รายจ่ายนี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบ่
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ชาวบ้านคอนสวรรค์ทั้งหมู่ห้าหมู่สิบนะครับ ที่ร่วมมือกัน
อ๋อที่ว่าป้าว่ามันสิเหลืออยู่สี่พันคือรวมเงินตัวนั้นนำแม่นบ่อ๋อ
ในการจัดงาน ปีใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งแม้ไม่มีทุนสักบาทเดียวนะ แต่ว่า สามารถระดมทุนภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ได้เงินขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากขอปิดประชุมครับ สวัสดีครับ